ก็จะมาเจอ
15 บาทครับ
นักข่าวช่องใหญ่อีกแล้วค่ะครัวอิ่มพุงนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนนะคะมื้อนี้อยู่กับ น้องเบ้นยายอุ่นกกอกจ้าน้องเบ้นมื้อนี้เป็นจังได
ค่ะ มื่อนี้เป็นจังใดคะก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นตอนแรกก็คิดว่า
ครับ
อันเจ้าหน้าที่มาหาซื่อๆมาถาม ซื่อๆนะแต่ว่าเพิ่น
มาถามหาตูเลยบ่เบน
บ่
มาถามหาไผ
มาแบบบ่ได้นัดหมายเด้อพี่
เออ
บ่ได้นัดหมายแล้วตกใจอยู่เอ้าเพิ่นมาเอ็ดพี่เลอวะนะพี่
กลางเว้น
กังเว้นพร้อม
เออ
ตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้อยู่เฮิรนแล้วทีนี้นะผู้เจ้าบัดเอามากระบกใส่ถุงไว้
จ้า
พอใส่ถุงไว้แล้วเอ้าเพิ่นมาคือมาเอ็ดหยังก็คิดในใจอยู่
เพิ่นมาจากคน
สอง
จ้า
สองท่านค่ะ แล้วเพิ่นบ่ได้มาเสื้อยศเพิ่นเด้
ไหน
มาแบบใดมาแบบเจ้าเฮาข่อยจังซี่เลย
เพิ่นมาชุดธรรมดานี่แล้ว แม่น
ตำรวจก็มาน่ะ
เออ
จ้า
มาแบบไหน
เออ
มาแบบนี้แหล้วมาคือชุดธรรมดานี่แหละ
มา บอกมาเชิญ
อืม แล้วเพิ่นว่าจังไดบัดนี้
เพิ่นว่า ขออัน เอิ้นว่าได้เลยนะโต DNA แน่
เฮ้ย
เพิ่นมาถามหาไผ
ค่ะ เพิ่นมาหาเฮาเลยแหละ
อย่าพี่เป้อย่าพาเว่าเจ้าน่ะ
ตอนแรกนะเพิ่นคงสิตามหาเพราะว่าย่านว่าเตยบ่ได้อยู่
อืม เอาเอาเพิ่นอยากได้คลิปน้ำ
บ่ได้อยู่บ้านนะและทีนี้บัดบังเอิญเตยก็อยู่แล้วเพิ่นเลย
จ้า
อย่าพาเว่ายังว่าให้
มา
เอาเตยอันนั้น
อย่าขออนุญาตเพิ่นว่าอย่าขออนุญาตมาอันเอา เพิ่นเลยนะ DNA แน่
สวัสดีครับพบกับพ่อมาต่อยแซ่ครับมาดูตอนนี้ก็มาสัมภาษณ์
ค่ะก็เล ยอันอาค่าอนุญาตก็เลยว่าในนี้เพราะว่าแต่เก่าเนาะเมื่อปีที่แล้วก็เวลาเพิ่นมาอยากได้ความรู้หรือว่าอยากได้เอกสารหรืออยากได้เพนเลยเนี่ยเพิ่นก็มาขอเลยนะก็เฮาก็ให้ปกติบ่ได้คิดหยัง
เบนกกเอิญยายอุ่นนะครับกกอก
คือจะบอกว่าเป็นหยังเพิ่นคืออันนะมาขอตรวจ
จะคุณ
DNA เฮา
นั่นแหละที่คิดอยู่ตอนนี้อะค่ะ
แม่นบ่
เออ
คิดอยู่เอ้าคือมันก็แต่หึงเลยนะคือเฮาก็คือว่า คือตั้งแต่ครั้งแรกนะว่าไทยเดี๋ยวก่อนเนาะสบายเบนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเบนไม่ได้เคยตรวจอะไรเลยนะคะ
อืม
เออ
ไม่สอบปากคำไม่อะไรเลย
เออ
ยังบ่เคยถูกสอบปากคำใดๆทั้งสิ้น
ไม่ใช่ค่ะ นั่นแหละ แบบไปสภ.กกตูมว่าไปมุกว่าไปนั่นไปนี่นะไม่ได้ไปน้ำเขาอะนะก็เลยมาคิดว่า เอ้าทำไมเขามาขอตรวจ DNA เรา
เออ
แต่เราก็ให้ความร่วมมือดีเพราะคิด
เออ ตกรู้สึกว่าตกใจไหม
ง่ายๆเด้อพี่
จ้ะ
ตกใจอยู่แต่ให้โต๊ด
ตกใจเนาะ โอ้
ก็ให้เพิ่นเอาไปเพราะว่า
อืม ให้ความร่วมมือ
เออ
แมนก็ให้ความร่วม
ได้ยินข่าวว่าย่าชีร้องไห้ใหญ่เลยใช่ไหม
บอเพิ่
ว่าแมนบอก
นแค่รู้สึกแบบน้อยใจซื่อๆที่แบบว่าเอ็ดเพอคือ เพิ่นก็เจอแล้วเรื่องนางรำเนาะพอเจอเรื่องนางรำลูก
เออ
มาเจอ
สะใภ้ก็เจออีนะ
อืม
เจอซ้ำเจอซ้อนของน้องของแม่ย่าอาชีว่าซั่นเนาะ
แมนเพิ่นก็เลยรู้สึกคอยเจอ
เออเพิ่นเลยให้
ค่ะคอยใจน้อยใจ
อ๋ออันน้องเตยนี่ยังบ่เคยมีการถูก
เออ
ขอตรวจไม่เคยไม่เคยค่ะ
อัน ขอตรวจหรืออัน ยังบ่เคยไปสภ.ใดๆทั้งสิ้นด้วย
บอไปได้กับพี่บัตรแล้วก็กับน้องเบนค่ะ
อ่า
ใช่ก็จะไปด้วยก็คือ
อืม
ถ้าไปกับพี่บัตรเนี่ยก็ไปพร้อมกันสองผัวเมีย
อืม
แล้วก็ถ้าไปน้องเบนก็มีเรียกตัวอยู่ครั้งหนึ่งที่ อัยการมุกดาหารค่ะ
จ้ะแล้วอ๋อตอนนั้นตอนแฟนนั่นน้องเตยนี่
ก็ได้ไปกับน้องเบน
อันน่ะเคยไปอันตรวจ DNA เคยไปให้อันปากคำที่สภ.
แม่นค่ะ เพราะว่าพี่บัตรนะเป็นคนเห็นน้องคนแรกค่ะ
อ
อ๋อ
ที่ภูเหล็กืไฟ
ม อืมอืม
จ้า
ค่ะ
อืมอืม
นั่นแหละ
ก็ได้ไปดูแน่
ก็เลยได้ไปดูแน่แอดอันเตยก็เลยได้ไปนำแต่เพิ่นก็
อืม จ้า
อืม
ไม่ได้ถามเตยได้ล่ะก็ถามแต่ไอ้บาส
อืม
ค่ะนั่นแหละ
ถามแต่ผู้เดียว
แม่นแล้วมื้อนี้นะเมื่อวานนี้เพิ่นก็มาว่าขอตรวจ DNA เพิ่มเติมนะครับในนี่แล้วก็
อืมตัวจะ
อืม
เอาเฮา
คนบ่นี่
คนเดียวเฮานี่แหละ
บ่
คล้ายๆเก็บตกซั่นบ่
จ้าอย่าว่าแน่นอนแหละ
อืม
นั่นแหละค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเอ้าเฮาก็อนุญาตเพราะว่า
อืม
แต่ก่อนก็เนาะเพิ่น แต่จริงๆเพิ่นจะโทรหาก่อนได้
อืม
ตลอดแต่ตอนนี้แบบเอ้ามาแบบสุกเสริญแค่แบบนี้นะ
อื มเราเลยตกใจ
ตื่นเต้นมองนี่ล่ะ
ได้ถามเพิ่นอยู่บ่ซะว่าอันอ้าวคือได้
ตกใจ
บอ
มาแบบจังซี่
บ่กล้าเว้านำเพิ่น
บ่กล้าเว้า
บ่กล้าเอาเลย
ว่าแล้วขึ้นไลฟ์สดก็
อืม
เพิ่นก็คือเก่าแล้วเพิ่นก็เอากล้องเฮือกล้องหนีก็เลย
โอ
อืม
เอ็ดเพลอไม่ได้
้
และทีนี้นะได้ยินย่าสิว่าเพิ่นมาตอนดึกพร้อมอะนะก็เลยว่า
อืม
เมื่อคืนนี่
คืนวานก่อน
คืนบาน
แม่น้องน้องแม่น้องอาสินะ
อ๋อ
เออ
ก็เลยเพิ่นว่าอันทนายเพิ่นอยากให้เฮานะไป ลงบันทึกไว้แน่
แล้วคุณหน้าคุณตาเพิ่นหรือเปล่า
อันคุณค่ะคุณ
ผู้ที่เพิ่นมานี่
แม่นคุณค่ะเคยเห็นค่ะ
เคยเห็นแต่อันน่ะยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง เพราะว่าที่เขาเคยเห็นเพิ่น
แม่นค่ะ ค่ะ แต่แค่ว่าเพิ่นมาแบบไม่นัดหมาย และเพิ่นก็ไม่โชว์บัตร
น่ะ
และเพิ่นก็บ่แต่งตัวเรียบร้อยพร้อม
อืม อืมแต่งชุดธรรมดาคือเฮานี่
แม่นค่ะ
เพิ่นเอาส่วนไหนไป
อ๋อ
เอากระพุ้งแก้มค่ะ
อ๋ออย่างเดียว
แคทคัตเติ้ลบัตร อยู่ในกระพุ้งแก้มซ้ายขวาค่ะ
เออ
แค่นั้น
สองชิ้นค่ะ แม่น
มาแบบมาเร็วไปเร็ว
มาเร็วไปเร็ว
มาไวเค็มไว
จ้านั่นแหละ
โอ้โหแบบนั้นเลยเนาะ
ตกใจมากเลย
ค่ะ
นั่นแหละก็เลยตื่นเต้นแล้วเห็นย่าชีบอกว่า ไปลงบันทึกประจำวันไว้เด้อท่านทนายแนะนำมาก็เลย โอ๊ยไปก่อนนะเฮาค่ะ
อืม
ไปน้ำดีดีกว่า
อืม
อืม
มีหยังเขาก็สบายใจไว้เนาะ
แมนค่ะ แมนนั่นแหละ
จ้ะเป็นกำลังใจให้น้องเตยเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้